สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้าง ช่วงนี้สอบกันอยู่เป็นไงปวดหัวกันเลยใช่ไหม <laughs> พี่ไข่ตุ๋นก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับผมมีเกรดดีๆนะครับผมตั้งใจสอบด้วยนะเข้าใจไหมช่วงนี้ก็พยายามเล่นเกมให้น้อยลงโอเคป่ะสัญญาได้ป่ะ
Okay.
เออ แล้วก็ช่วงนี้นะครับพี่ไข่ตุ๋นกำลังจะทำรายการใหม่นั่นเองชื่อรายการชื่อว่าวัยรุ่น Free Fire นะครับวัยรุ่น Free Fire เนี่ยก็จะประมาณว่าให้น้องๆทุกคนส่งคลิปฮาๆเกี่ยวกับเกม Free Fire หรือว่าคลิปไฮไลท์ยิงหัวโหดๆตัดต่อเทพๆอะไรอย่างนี้นะครับส่งมาให้พี่ไข่ตุ๋นในแฟนเพจให้หน่อยนะพี่ไข่ตุ๋นจะโพสต์ให้ทุกคนส่งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมลิงก์ของแฟนเพจอยู่ข้างล่างนะโอเคไหมก็อยากให้น้องๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำคลิปของพี่ไข่ตุ๋นด้วยเอ้ยเป็นไงน่ารักป่ะเออโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นจะไปเกรียนในกลุ่มพี่พจน์นะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แต่ว่าก่อนจะไปเกรียนในกลุ่มพี่พจน์เราเนี่ยจะมาแนะนำของใหม่กันก่อนนะครับ จี เอ็ม ได้นำชุดก๊อตจิกลับมาแล้วทุกคนเออนี่เป็นชุดก๊อตจิ อี โว นั่นเองหลายๆคนก็ยังไม่มีใช่ปะนี่เลยอย่าลืมรีบมาจับจองกันด้วยนะครับผมมีเวลาเพียงแค่ สี่ห้า วันเท่านั้นนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีชุดอะไรกลับมาบ้างก็จะมีชุดก๊อตจิสีน้ำเงินอันนี้ก๊อตจิลายวัวก๊อตจิมินเนี่ยนก๊อตจิสีชมพูนะครับโอเคนะครับผมก็จะตามนี้นะทุกคนแล้วก็ จี เอ็ม เอาชุด diamond ใหม่เข้ามาขายด้วยนะครับผมนี่เลยนะทุกคนปึ๊บเป็นไงเท่ไหมเหมือนชุด magic เลยนะครับมาดูกันว่าพี่ไข่ตุ๋นเนี่ยจะหมดบัตรฟรีไปกี่ใบนะทุกคนโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยโอเคนี่ครับผมห้าสิบใบก็ออกแล้วเฮ้ยพี่ไข่ตุ๋นโชคดีมากๆเลยนะครับเนี่ยขอดูหน่อยดีว่าของใหม่นี่มันสวยแค่ไหนเฮ้ยเท่นะมันมีคาเก้าแปดพุ่งมาด้วยนะทุกคนเอฟเฟกต์ดูดิอะชืบอันนี้หล่อเท่เกิน <laughs> โอเคกดรับไปเลยใส่นะครับเรียบร้อยนะทุกคนเป็นไงสวยไหมพี่ไข่ตุ๋นเชื่อว่าน้องๆผู้หญิงหลายคนต้องชอบแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าชุดอันนี้นะมันสวยน่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราต้องไปเอาหน้าออก <laughs> มันไม่สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับผมชุดนี้นะเอาเป็นแว่นตารูปหัวใจก็แล้วกันนะอันนี้แรงมากงอเป็นไงเท่เฟี้ยวมาเดี๋ยวเราไปเกรียนในกลุ่มพี่พจน์กันดีกว่าทุกคนคือแบบช่วงนี้ห้าวอะครับอยากยิงหัวทุกคนนี่นะฮะกลุ่มพี่พจน์พาซ่านะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับเข้ามาในกลุ่มกันด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นขอพิมพ์ก่อนใครอยากยิงหัวกับพี่ไข่ตุ๋นอ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมันใส่เลขห้องเข้าไปเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นใส่เลขห้องก่อนปึ๊บเลขห้องแล้วก็รหัสหนึ่งสี่หนึ่งสองโอเคเอ้ยเดี๋ยวแค่นี้ไม่พอต้องขอตึงๆด้วยทุกคนขอตึงๆเออนี่นะครับผมสี่คนตึงๆโอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวเราจะโพสต์นะมาดูกันว่าจะมีน้องเข้ามาในห้องเราหรือเปล่าตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ได้สร้างห้องเอาไว้แล้วนะครับนี่นะมีน้องเข้ามารออยู่สองคนแล้วนะครับคือเป็นน้องจากกลุ่มของพี่พจน์พาซ่าคืออยากรู้ว่า เอฟ ซี พี่พจน์พาซ่าเนี่ยจะตึงแค่ไหนอะครับอืมก็อยากให้ลุมอะหนึ่งสี่อะครับผมเอาเอาแล้วย้ายมาทำไมเนี่ยเออไปอยู่นู่นโอเคพี่จะอยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวเราจะกดกันเลยดีกว่าเอ้าน้องออกไปทำไมอะ <laughs> น้องรู้ไหมว่ากว่าจะครบสี่คนนี่พี่รอนานมากๆเลยนะเนี่ยเออ คือแบบอยากโดนสี่คนลุมเอ้ยกดกด โอเค <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเลยละกัน คือพี่ไข่ตุ๋นอยากโดนยิงเน้นๆที่หัวครับผมต่อให้สี่เลยช่วงนี้ห้าว ช่วงนี้ห้าวอะครับอยากกินกระสุนนะครับอืมพร้อมแล้วตอนนี้ อยากยิงหัวน้องๆแล้วอะครับผม โอเค เราไปลุยกันเลย มาดูกันว่าน้อง เอฟ ซี ของพี่พจน์พาซ่าเนี่ยเขาจะยิงหัวโหดขนาดไหนนะ คืออันนี้ผมต่อให้ลุมแหละหนึ่งสี่อะครับคืออยากโหดแบบกูตู่บ้างอะครับทุกคน เออ <laughs> เอ้ยมันเก่งๆไงไม่รู้ว่ะโดนลุมมันแปลกๆอ่ะทุกคนเคยแต่หนึ่งหนึ่งเอ้ย ไอ้กาหัวแตกไป เหลืออีกสามคน ขอหัวหน่อย โอ้โหไอ้น้อง โอ้ยทุกคนพี่ไข่ตุ๋นตายแน่เลย โอ้เฮ้ยสองหัวสองหัวพูดไม่ถูกแล้วทุกวันนี้ <laughs> สามหัวดิ เอ้ยโหโคโน่อะน้องโกงอีกแล้วอ่ะน้องเล่นโคโน่อะครับอะไรครับเนี่ย พอหนุ่มเสื้อแดง อืมไม่โดนอีกไอ้ช่วงนี้พี่ไข่ตุ๋นวืดนะเนี่ย โอ้โห ก็เกินก็เกินก็เกินไปบางทีอ่ะ ก็เกินไปสเต็ปนอนยิงก็มา มาดิครับมาดิครับ พ่อหนุ่มเสื้อแดง เอ้ยทุกคนพี่ไข่ตุ๋นจะรอดไหมเนี่ยรู้สึกว่า มันต้องระวังหลายทาง หัวแตก หัวแตก <laughs> เราจะแตกแทน อือหือ เอ้ยทำไมช่วงนี้พี่ไข่ตุ๋นไม่คมเลยเมื่อก่อนนี่คมมากเลยอย่างตึงอะบอกให้ โอ้โหเรียบร้อยหัวแตก อะไรครับเนี่ยคือเราท้าเขามาแท้ๆเราตายแทนเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเกมนี้เอาเป็น Desert เหมือนเดิมถ้าพี่ไข่ตุ๋นแพ้นี่ก็อย่าว่ากันเนาะทุกคนโอเคป่ะ อย่าว่ากันเลย คือพี่ไข่ตุ๋นพยายามแล้วมันได้แค่นี้ไม่โดนอีก ต้องใช้สมาธิหน่อยนะทุกคนอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ หัวดิโอ้โหโอ้โหพลาดตั้งไอวอลไม่ติด อันแน่อันแน่ เอ้าน้องมายืนให้ยิงเฉย อะไรครับเนี่ย เอ้า เฮ้ย จะยิงตัวไหนกันดีเนี่ยโอ้โหเยอะเกินพี่ยอมแล้วไอ้น้อง <laughs> เอ้ยถ้าแพ้อย่าว่าพี่ไข่ตุ๋นนะพี่ไข่ตุ๋นก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่อยากอยากท้าน้องๆ เอฟ ซี ของพี่พจน์พาซ่าแค่นั้นเองนะฮะมันไปเกรียนเฉยๆนะครับ ขอเก็บสี่ได้ไหมอยากเก็บสี่โหดๆแบบคนอื่นเขาบ้างไงอายุโอเคอะไรประมาณนี้ มาดิ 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 โอ้โห ไอ้วอลเร็วเกิน เฮ้ย จะยิงทางไหนก่อนดีทุกคน เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ไม่โดนหัวทุกคน หัวดิ โอ้ย ไม่ล้มอีก โอ้โห อึดกันจังเลยไง โดนมาสองหัวแล้วนะ โอเค อืม
ว้าว
มาเหลืออีกคนเดียว ไม่ใช่คนเดียวดิสองคน หลอนไปหมดแล้วทุกวันนี้ โอ้ย โอ้โห มีหลอยหลังด้วย มีหลอยด้วย โอ้เปิดโคโน่ หัว โอเคโอ้ยใช้ได้ ช็อตเมื่อกี้สวยเลย เหลือพ่อหนุ่มเสื้อแดงคนเดียวแล้วทุกคน อย่าชุบเพื่อน อย่าชุบเพื่อน เฮ้ย กระสุนเติมพอดี หัว <laughs> สังหารเรียบร้อย แต่ก็โอเคนะ เรารอดมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เป็นไงล่ะ ขอหนึ่งสี่เป็นไงล่ะ เจอหนึ่งสี่เข้าไปใครรอดก็แปลกแล้วเนี่ย ยิงก็ไม่ค่อยคมเหมือนเดิม พี่ไม่ได้เล่นมาหนึ่งเดือนนะครับ แต่ก็ยังคมอยู่นะ รู้สึกว่าก็ยังคมอยู่ นี่ไง เป็นไงล่ะ หัวแตก หัวแตกอีกสอง คนนี้ โอ้โห วืด โอ้ โดนไหนอะ เฮ้ย โอ้ย คนนี้ยิงหัวแตกเลย เป็นไงล่ะ ห้าวจัด ห้าวจัดหัวโยกไปดิ คือน้อง เอฟ ซี แบบเก่งมากทุกคน นี่ก็สี่ต่อหนึ่งแล้วนะ หัว อื้อหือ โอเคทุกคน <laughs> มันตึงมาก เด็กกลุ่มพี่พจน์มันตึงมาก อื้อหือ ไม่หัวอีก ไม่รู้ว่าเขาตึงหรือว่าเรายิงวืดก็ไม่รู้นะทุกคน หัวดิ โอ้โห ไม่หัวอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยมันฉลับอ่ะ น้องมาทีละคนได้ไหม อย่ามาเยอะ พี่กลัวแล้ว พี่ไม่สู้ พี่ไม่สู้ เฮ้ย ไม่หัว แปลกแฮะ เติมยาแป๊บนึงน้องอย่าเพิ่งยิง ใจเย็นๆ บอกว่าใจเย็นๆ โอ้โห อัดหลังแตกเลย เรียบร้อยเลย คือแบบ สี่หนึ่ง มันเล่นยากมากๆนะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองนะ <laughs> หรือว่าฝีมือผมมันไม่เท่าเขาวะทุกคน ออกมาออกมาสักคนก็ยังดี ขอตัดกำลังหน่อย ใครทักเฟซมา อื้อหือ ไม่ได้ พี่ไม่ค่อยได้แตะหนึ่งหนึ่งเลยนะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับคือพี่ไข่ตุ๋นเนี่ยจะไปทำคลิปในฟรีสไตล์ซะมากกว่านะหนึ่งหนึ่งคือไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่ แต่ก็นานๆทีก็สนุกดี นานๆได้วอร์มมือทีหัวแตกไปหนึ่ง โหไม่ได้คนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยหนีก่อนมันเยอะเกิน หัวแตกดี โป๊ะ โอเคเอ้ยไม่ล้มอ่ะทุกคนเข้าหัวไปแล้วนะเมื่อกี้ อึดเกินไปแล้ว ไอ้หนุ่ม หัวเอ้ยเกือบตาย หลายทางจัดว่ะทุกคนไม่รู้จะไปทางไหนดี เฮ้ยมาแล้ว มาทางหลังได้ไงมาทางหลังได้ไงเรา ลวงไปหนึ่งแล้วนะ โอเคขอยาหน่อยโอ้ไม่มียาคนนี้ใช้ยาหมดแล้วนะ ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเข้ามานะพี่เติมยาก่อน ไอ้น้องชาย เฮ้ย เฮ้ย อย่านะอย่านะ คือพี่บอกเลยว่า อย่าให้พี่ได้วอร์มมือน้องๆจะหัวแตก ถ้าพี่แบบได้เล่นจริงๆจังๆนะพี่บอกเลยอายุโอเคก็ไม่เท่าพี่พี่บอกเลย ไปถึงอัดตัวไม่เท่าพี่ <laughs> เรียบร้อย ตายอีกแล้ว ห้าหนึ่งแล้วนี่ไงผลของการห้าว ห้าวจัดก็เงี้ย ขอหนึ่งสี่เป็นไงล่ะ ตายรัวๆเลย แต่น้องๆเขานี่ก็เล่นโหดใช้ได้เลยนะทุกคน อยู่ไหนกันเนี่ย มาแล้วหนึ่งคนนี้ ประเดิมหัวแตกไป เอ้ยคนนี้วาร์ป <laughs> เน็ตปิงปะดิเน็ตปิงปะเนี่ยเฮ้ยมันก้มมันก้ม ได้ได้ ก้มใช่ไหมได้เลยหัวแตกเด้อ หัวแตกเด้อหัวแตกเด้อ หัวดิโอเคหัวไปแล้วนะทุกคน ขออีกนิดหน่อย เอ้ยเดี๋ยวทำไมใช้ เอ็ม พี สี่สิบ น่ะใจเย็นใจเย็นทำไมใช้ เอ็ม พี สี่สิบ คือเราจะมายิงหัวเราไม่ได้จะมาแบบใช้ เอ็ม พี สี่สิบ กับนาย เฮ้ยในเมื่อน้องเขาโกงทุกคนเฮ้ยเราเราโกงกลับดีกว่า เราจะเอา เอ็ม พี สี่สิบ จากน้องคนนี้ มาเอา เอ็ม พี สี่สิบ มาให้พี่ เดี๋ยวพี่จะเล่นเอง มาได้ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วนะทุกคน เกรียนบ้างเกรียน <laughs> หกหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้ นี่ผมจะแพ้น้องๆ เอฟ ซี จริงๆเหรอเนี่ย โถเอ้ยไม่เป็นไรคิดซะว่ามาวอร์มมือไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งมาเป็นเดือนแล้ว แล้วห้าวไงห้าวมาหนึ่งสี่ด้วยไงประเด็นน่ะ <laughs> จะเหลืออะไรอ่ะพ่อคุณ พี่จะฝึกซ้อมฝีมือของพี่ เพื่อในอนาคตแบบเราจะได้เป็นสายยิงโหดบ้างนะครับ นะครับ หัวดิสามสิบ ทำไมไม่หัวบ้าง อืม โอ้ โอเคหัวไปนึง ยังได้อยู่นะ ยังถือว่าคมอยู่นะ
Okay.
นี่แน่หัวไปดีหัวไปดี เอ้ยไม่หัวอีกแล้วเฮ้ย เอ้ยน้องใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ็ม พี สี่สิบ ใจเย็นๆอย่าพึ่งนะ เอ็ม พี สี่สิบ นะอย่าพึ่งยิงพี่นะ โอเคมาพร้อม โอ้โหโอ้โห ยิงเจ็บมากเลย บอกว่าใจเย็นๆนี่นี่เติมยาเหรอเติมยาเหรอ <laughs> ต้องเหลี่ยมแล้วจังหวะนี้ต้องเหลี่ยมแล้ว มาอีกคนนึง ไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว น้องอีกคนนึงอยู่ไหนอะนี่ไงเขาอยู่ตรงไอวอลใช่ไหมเอ้า น้องฆ่าตัวตายทำไมอะทำไมไม่มายิงพี่อะ สงสัยว่าน้องเขากลัวว่าจะแบบจบไวไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่าโอเคไป เราจะไปลุยกันตรงนู้น นี่นะ มากันเต็มเลย ค่อยๆเข้าได้ไหมเข้าทีละคนก็ได้พี่ขอพี่ขอ ทีละคนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยข้างนี้ก็มีว่ะ ไอ้น้องปานีให้พี่บ้าง พี่จะแพ้แล้วน้องรู้ไหม นี่เกมท้ายแล้วนะ เฮ้ยไม่เข้าหัวเนี่ย หัว อือหือ อือหือมันต้องแบบนี้ โอเค โอเคไม่เข้าหัวว่ะ โอ้เรียบร้อยจบเลยทุกคน เจ็ดสองเลยครับผมโอ้โหนี่ไงผลของความห้าวเป็นไงล่ะอยากเจอหนึ่งสี่ล่วงถึงกับแพ้ไม่เป็นท่าเออทีหลังพี่ไข่ตุ๋นจะไม่ท้าแบบนี้แล้ว <laughs> โอเคทุกคนอย่าลืมนะไปกดเข้ากลุ่มของพี่พจน์พาซ่ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะพี่ไข่ตุ๋นจะไม่ไปเกลียนแบบนี้แล้วนะครับ <laughs> โอเคไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าสวัสดีฮะทุกคนแล้วเจอกัน